บรรยากาศ งานกินปลา อำเภอศรีสงคราม อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะของทุกปีก็จะจัดงานเทศกาลกินปลานะทุกคน เวทีกลางนะ เทศกาลกินปลาลุ่มแม่น้ำสงครามนะทุกคน นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในงานหน้าที่ว่าการอำเภอศรีสงครามเลยนะครับ จัดงานหน้าที่ว่าการศรีสงครามเลย หน้าที่ว่าการอำเภอศรีสงครามนะครับทุกคน โอ้มีช้างด้วย งานก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน